สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox map Kaiju Multiverse map ไคจูของคนไทยในวันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการดูอัปเดตใหม่ล่าสุดของตัวเกมกันนะครับทุกคนนั่นก็คืออัปเดตอีเวนต์ Christmas นั่นเอง ก็ต้องบอกงี้นะครับว่ามันก็ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นอีเวนต์ขนาดนั้นนะครับผมเพียงแค่ว่าใน map เนี่ยจะเป็นการนะครับผมตกแต่งให้เข้าธีม Christmas หรือว่าธีมปีใหม่ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็จะมาแบบเป็นหิมะตกกันเลยทีเดียวเนาะซึ่งในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปสำรวจ map กันเหมือนเดิมแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่น gameplay ของเจ้า Tentragos กันด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันดีกว่านะครับทุกคนไปกันครับผม play ไปไหนดีกว่าไปภูเก็ตหรือว่าไปชลบุรีดีเอาเป็นว่าไปชลบุรีก็แล้วกันนะครับทุกคนนะมาทุกคนและนี่นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ดูสิทุกคนเป็นยังไงล่ะครับผมบรรยากาศตอนนี้ที่เกาะชลบุรีครับผมโอ้โหขาวจั๊วทั้ง map เลยนะครับผมนะก็คือง่ายๆเลยนะครับผมเป็นการตกแต่งธีม Christmas นะครับผมให้แบบมีหิมะตกอะไรอย่างนี้นะครับผมให้เข้าธีมช่วงเวลาพิเศษกันหน่อยนะครับแล้วก็เฮ้ยบนฟ้าทุกคนโอ้โหเพิ่งสังเกตนะเนี่ยมีทางด้านของแสงเหนือแสงรุ้งแบบนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่ทุกคนดูดิคือสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับทุกคนตัวละครต่างๆในเกมเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นธีม Christmas แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของการใส่หมวกซานตาคลอสแบบนี้เลยนะเฮ้ยโคตรเท่เลยทุกคนคือแบบโคตรน่ารักอ่ะเอ้ยแล้วก็นี่เจ้าวัวมีเปล่ามีเหมือนกันไหมเนี่ยดูดิเฮ้ยก็มีเหมือนกันนะเนี่ยเล็กๆน่ารักเลยทุกคนดู <laughs> เฮ้ยกำลังไล่กันแล้วเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยไล่กันแล้วโอ้ตรงนี้ก็มีนะครับผมคาราโกะก็มีเหมือนกันนะครับผมเป็นหมวกเล็กๆแบบนี้เลยนะเออน่ารักจัดทุกคนดูดิโอ้โหเป็นไงโคตรน่ารักอ่ะนะครับน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็นี่เห็นไหมในแมปนะครับผมแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกตาย อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูใหม่ดิฟึบเฮ้ยอะไร <laughs> มาจากไหนครับเนี่ยทุกคนอะไรเนี่ย นี่มันอะไรล่ะครับเนี่ยโอ้โหมีนกตายตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยนะครับผมงงเลยนะซึ่งอ่ะไม่เป็นไรปล่อยมันไปก็แล้วกันนะก็ในแมปนะครับผมก็จะมีการตกแต่งแบบนี้เลยนะครับผมก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะแต่ผมว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรมามากกว่านี้อีกเอ้ยโดนตีแล้วเว้ยเอาโดนตีแล้วเว้ยโอ้ยไม่ทันอะไรโอ้ยโดนตีฟรีเลยจังหวะนี้อะไรเนี่ยโอ้โหมาจากไหนวะ แหม เอา bug อีก bug ด้วยโอ้โหเวรกรรมจังหวะนี้ bug อีกเอาเข้ามาไม่ได้ละสิเข้ามาไม่ได้ละสิ bug นี่หว่า <laughs> อะไรว่ามาจากไหนไม่รู้ครับจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้เห็นตีกับเจ้าคาราโกะอยู่นะครับผมอยู่ๆมาตีผมเฉยเลยไวรัสเนี่ยอะไรโดนไปหน่อยจังหวะนี้โดนไปลำแสงลำเสียงพิฆาต หูแตกครับผมหูแตกจังหวะนี้ท่าสี่ต่อครับผมม้วนตัวเป็นไง damage หน่อครับผมขี้โกงจัดอะผมบอกเลยตัวละครตัวนี้นะเอาไงเพื่อนว่าไงเมื่อกี้อ่ะผมมาช่วยเลยนะมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วว่าไง คำรามไปทีนึง ไโอเคนะครับถือว่าช่วยมันแล้วนะเมื่อกี้นะ <laughs> ซึ่งโอ้โหทุกคนดูนะครับผมการตกแต่งเนี่ยก็ดูแบบเป็นธีม Christmas แหละที่ผมบอกนะครับผมมีหิมะตกแบบนี้มันก็ดูแบบอบอุ่นนะครับผมนะอบอุ่นยังไงว่าหิมะตกมันก็ต้องหนาวดิก็เอาง่ายๆมันคือเทศกาลแห่งความอบอุ่นนะก็คือเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่นั่นเองนะครับผม Christmas นี้เนาะแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นคำว่าพัทยาซิตี้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ยังไงเว้ยวันนี้เพื่อนว่าไงว่าไงว่าไงอยากหูแตกก็เปล่ามาจากไหนนกอยากหูแตกก็เปล่าเฮ้ยเยอะจังวะหูแตกมาจังหวะนี้ลำแสงลำเสียงโอ้โหทำไมติดพูดว่าลำเสียงเฮ้ยทำไมติดพูดว่าลำแสงจังทุกคน <laughs> โอเคนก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 ไม่ตายแล้วนกเมื่อกี้นกโดนครับท่าซี damage เนาะเนาะปั๊บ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  ครึ่งหลอดครับจังหวะนี้โคตรแรงอะผมบอกเลย โดนโอ้โห มันหนีไปได้น่าเสียดายนะครับทุกคนเสียดายจัดอะโอ้โหไปซะแล้วแล้วก็ตรงนี้ต่อครับผมจังหวะนี้ยังไงล่ะคาราโกะคาราโกะโดน กระทืบปั๊บเรียบร้อยโดนหนึ่งครั้งได้2ตัวครับจังหวะนี้เอ้ย แหม ถือกับหนีเลยนะครับเนี่ยโอเคว่าไงเพื่อนว่าไงท่าสองครับผมพลังจิตโดนไปก้อนหิน บับบับ หนอหนอครับ damage หนอหนอท่าหนึ่งต่อครับปิดฉากโอ้โหมันมอบเลยเว้ยแล้วก็ไวรัสครับผมกลับมาเกิดอีกแล้วจังหวะนี้มาว่าไงเมื่อกี้นะทำซะเจ็บแสบมากเลยนะกำลัง AFK อยู่เลยเมื่อกี้โดนโดนโดนแน่โดนแน่ตุยหลังเลยจังหวะนี้ท่าสี่ครับ เนาะเนาะ damage โดนไหม โดนอยู่ เนาะเนาะครับด้านสามต่อ กระโดดกระทืบ ต้มโอ้โห โดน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 ท่าหนึ่งต่อครับ เสียงพิฆาตเรียบร้อยดูดิดูเลือดลดทุกคนเลือดลดแบบวูบๆเลยนะผมบอกเลย จังหวะนี้ไปครับพลังจิตอ้าวโดนล้านแล้วจังหวะนี้ โดนโดนเรียบร้อยได้1 kill ครับผมได้ไหมโอเคได้ละสวยงามเฮ้ยตายยังวะเฮ้ยตายยังเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยโหดเกินนะครับอึดจัดเรียบร้อยครับจังหวะนี้ไปเกิดใหม่ซะมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วท่าสามครับกระทืบ ปั๊บ โดนนะผมบอกเลยจังหวะนี้นอน ท่าสี่ต่อครับ ไม่โดน <laughs> อันนี้ต้องเล็งหน่อยนะครับทุกคนมันเล็งยากนิดนึงนะท่าสี่นะโอเคมาเอาไงเอาไงว่าไงมาไหนหนีแล้วเหรอเฮ้ยไม่หนีไม่หนีท่าหนึ่ง โดน นี่เป็นไงล่ะถึงกับโหว่ายน้ำหนีเฮ้ยมันกลับมาว่ะกลับมาไม่ยอมแพ้จริงว่ะตัวนี้เฮ้ยแต่ผมชอบนะที่แบบมีการตกแต่งเป็นหมวกซานตาคลอสบนหัวแบบเนี้ยน่ารักดีทุกคนเล็กๆอ่ะนะบนหัวนะ <laughs> ทุกคนดูดินะครับบนหัวของไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะแล้วก็บนหัวของเจ้า Tentragos เหมือนกันจะมีลักษณะที่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะดูแบบมีอะไรนะดีกว่าไม่มีอะไรตกแต่งอะทุกคนนึกออกปะ โอเคมาจังหวะนี้เฮ้ยลองไปภูเก็ตบ้างดีกว่าทุกคนเป็นยังไงดูซิภูเก็ตอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นก็ได้ทุกคนไปดูดีกว่าไหนดูซิภูเก็ตมีอะไรกันบ้างเอ่ยโอ้โห มาถึงก็เมืองกำลังพังพินาศอยู่เลยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมาครับท่าสี่ไปเกิดเอ้ยไปเกิดซะ โดนเจ็บๆผมบอกเลย damage หนักๆครับผม โดนต่อ ไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหไอ้นกนี่ขี้โกงอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะมันไวไงมันไวแล้วมันหนีได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับนี่ปล่อยมันไปก็แล้วกันทางงานนะแล้วก็มีไวรัสตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็เมื่อกี้เหมือนกับว่าผมจะเห็นเจ้า Tentragos เหมือนผมตัวหนึ่งด้วยเว้ยเฮ้ยข้างหลังไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิหลังเขาตรงนี้แหละเห็นแว่วๆนะเมื่อกี้เหมือนมันมีอ่ะไหนดูซิจะเออยู่หรือเปล่าอ๋ออยู่จริงด้วยโอ้โห มีครับผมตรงนู้นหนึ่งตัวแล้วก็กระทิงครับผมไวรัส2ตัวตรงนี้กับตรงนู้นแล้วก็เฮ้ย3ตัวนี่หว่าทางซ้ายมือด้วยปล่อยดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าไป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 สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งมาครับล่าล่าล่าวัวกระทิงนักล่าล่าวัวกระทิงมาครับตาสี่โดนครับเนาะเนาะปั๊บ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 โอ้โห เกือบครึ่งหลอดครับจังหวะนี้โคตรแรงอ่ะถ้าสองต่อครับผมพลังจิต บับ บับบับ500โดนท่าหนึ่งโอ้โหมันหนีไปซะแล้วไม่ทันนะครับผมนะนี่อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับผมในการที่สู้กับตัวละครใกล้ๆน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อกี้ไปไหนวะเอ้าเฮ้ยตายแล้วเหรอหรือไปไหนแล้วไม่รู้นะครับปล่อยมันไปก็แล้วกันนะโอเคทุกคนก็ลืมไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Multiverse นั่นเองนะครับที่ทำการอัปเดตเนาะเป็นอีเวนต์หรือว่าการตกแต่งธีม Christmas เข้ามานั่นเองก็ถือว่าโอเคแหละนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือว่าภาพสวยจริงนะผมยอมรับเลยนะครับผมโดยเฉพาะไอแสงเหนือตรงนี้เนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับทุกคนนะโอเคถ้างั้นเราไว้กลับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม EP นี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ